ยิง ad ไปตั้งหลายแสนไม่เห็นได้อะไรเลย ไม่รู้ว่าใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วทำสื่อโดยเฉพาะในสื่อของโซเชียลมีเดียนะคะ ยิง ad ไปตั้งหลายแสนไม่เห็นได้อะไรเลย ต้องบอกว่าเจ้าของเจ้าของธุรกิจค่ะ ตอนที่คุณจะเริ่มทำ branding และ marketing จริง ๆ แล้วค่ะ ต้องปักหมุดในใจและปักหมุดใน business plan ของคุณให้ชัดก่อนว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรบ้าง แน่นอนค่ะในเรื่องของยอดขายถูกไหมคะ อันเนี้ยนั่นคือเรื่องของโปรโมชั่นละอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เราทำกันอยู่เป็นหลักก็คือตัว branding นั่นคือการรับรู้เรื่องของความนิยม เรื่องของความมี royalty กับสินค้าก็คือได้ชื่อกับได้เงิน ดังนั้นในการทำทุกอย่างอะค่ะ ถ้าชัดแล้วเนี่ยแล้วเราจะไปชัดคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์ค่ะ มันจะมีพระเอกคือการเล่าเรื่องหนึ่งเรื่อง อ่าเล่าเรื่องอะไร เล่าเรื่องว่าเฮ้ยทำให้คนรู้สึกว่าเกิด inspire ในตัวสินค้าและบริการในธุรกิจของเรา หรือเล่าเรื่องว่าเราจะทำโปรโมชั่นเพื่อจะสร้างยอดขาย ดังนั้นตอนที่เริ่มทำงานกันตั้งแต่แรกค่ะ ควรจะแบบปักหมุดและตั้งตั้งธงให้ชัดๆก่อนว่าอยากได้อะไร ดังนั้นสมมุติว่าเขาให้โจทย์เราเป็นเจ้าของเจ้าของแบรนด์ เราต้องให้โจทย์ของคนทำคอนเทนต์ไปเลยค่ะว่า อันเนี้ยทำคอนเทนต์สิบ ตัวนะ ใน สิบ ตัวเนี้ยต้องการทำโปรโมชั่น end up คืออยากได้ยอดขาย แต่ถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยยอดมันมาแล้ว เราโอเคแล้ว เรากำลังจะต่อยอดขยายไปสู่กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ เราทำการรับรู้ค่ะ สร้าง lead ใหม่ๆ สร้าง aware ใหม่ๆ เราก็จะต้องทำคอนเทนต์ในอีกแบบหนึ่งก็จะต้องทำเนื้อหาในการเล่าเรื่องเป็นการสร้าง aware ที่ดี สร้าง inspiration สร้างแบบความ appreciate ในในการที่ไปใช้บริการกับตรงนั้น มันจึงจบกันที่ว่าทั้งสองฝ่ายจะต้องชัดเจนทั้งคู่ค่ะว่าอยากได้อะไรก่อน อ่า